สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่อง A LO TEST นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำเรื่องราวของการประกันตัวนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับนะ ในแบบฉบับของ A LO TEST นะครับ พูดจาภาษาบ้านๆให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะครับ การประกันตัวคืออะไรครับ การประกันตัวนั่นก็คือการนำหลักทรัพย์นะครับ ไปวางค้ำประกันแทนตัวเรานะครับนะตัวเราก็ออกมานะครับ รับอิสรภาพออกมานะครับ การประกันตัวนะครับมีตั้งแต่ในชั้นสอบสวนเลยครับ หรือว่าถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือชั้นโรงพักนะครับนะสามารถประกันตัวได้นะครับ หรือว่าไปประกันตัวที่ชั้นศาลก็ได้นะครับนะชั้นโรงพักนะครับ ในกรณีที่เป็นการประกันตัวในโรงพักเนี่ยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นคดีเล็กๆน้อยๆนะครับ อัตราโทษไม่สูงนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะพิจารณาให้ประกันตัวนะครับ นะหรือหากเป็นกรณีที่นะครับเป็นคดีนะครับที่มีอัตราโทษสูงนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็อาจจะคัดค้านการประกันตัวนะครับนะไม่ให้ประกันตัวแต่ถามว่าเราประกันตัวได้ไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ศาลนะครับ เวลาเขาส่งตัวเราไปที่ศาลเนี่ยญาติพี่น้องก็เอาเงินนะครับ หรือว่าเอาหลักทรัพย์เนี่ยไปวางค้ำประกันที่ศาลก็ได้นะครับ ถึงเจ้าหน้าที่เขาจะคัดค้านก็จริงนะครับ ว่าเฮ้ยคุณไปก่อคดีฆ่าคนตายนะครับ คุณมียาเสพติดปริมาณมากๆนะครับการมียาเสพติดปริมาณมากๆนะครับ มันก็ทำให้อะไรครับอัตราโทษที่เราจะได้รับมันสูงตามนะครับ เจ้าหน้าที่เขาอาจจะคัดค้านการประกันตัวนะครับนะเจ้าหน้าที่ ที่ทำคดีเราเนี่ยเขาอาจจะคัดค้านนะครับ แต่เมื่อไปถึงศาลแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะครับ ดูว่าหลักทรัพย์เราเพียงพอที่จะค้ำประกันเราไหมนะครับ ทีนี้นะครับ หลักทรัพย์ในการค้ำประกันเราเนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เงินสดเช็คเงินสดนะครับนะที่ดินนะครับ ที่ดินเนี่ยก็ต้องเอาไปประเมินนะครับ เอาไปประเมินที่สำนักงานประเมินที่ดินนะครับสำนักงานที่ดินนะครับ ให้เขาประเมินราคานะเมื่อเราได้ราคาปุ๊บนะครับ เราก็เอาไปยื่นนะครับ สมมุติว่าศาลกำหนด ประกันตัว 200,000 นะครับ เราที่ดินไปประเมินนะครับนะ หากราคาเกิน 200,000 เราก็สามารถเอาโฉนดที่ดินนั้นมาวางค้ำประกันที่ศาลได้นะครับนะหรือบางคนนะครับไม่มีเงินพอที่จะประกันนะครับนะเราก็สามารถไปซื้อหลักทรัพย์ได้นะครับ ซื้อหลักทรัพย์ที่ ศาลนะครับนะเขาจะมีนะครับ นายหน้านะครับนะสำหรับประกันนะครับนายหน้าเขาจะขายหลักทรัพย์นะครับในการประกันนะครับ สมมุติว่าเราอันนี้เรา ศาลกำหนดมา 20,000 เรามีเงินอยู่ 10,000 เราไม่พอแน่ๆนะครับนะเราหายังไงก็ไม่ได้นะครับ เราก็ไปซื้อหลักทรัพย์เขาเอานะครับ ไปเช่าหลักทรัพย์นะครับ ไม่ใช่ซื้อหรอกครับเช่านะครับ เช่าหลักทรัพย์นะครับนายหน้าประกันเนี่ยเขาก็จะ ให้หลักทรัพย์เราไปประกันตัวออกมานะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอาแล้วถ้าเราหนีประกันแล้วนายหน้าเขาโดนยึดไหมเขาไม่โดนนะครับ เขาก็ถอนประกันเรานะครับ ทันทีที่เราหนีประกันตัวปุ๊บนะครับ เราไม่ไปตามศาลนัดนะครับ หรือว่าเราไม่ไปฟังคำพิพากษาเนี่ยนะครับนายหน้าเขาก็ถอนเงินนะครับ ถอนประกันเรานะครับ ถอนหลักทรัพย์ออกจากการประกันเรานะครับเราก็จะมีหมายจับมาทันทีนะครับหรือในกรณีที่เป็นญาติพี่น้องนะครับนะเราประกันตัวเราออกมาเนี่ยมาถึงบ้านมาทะเลาะเบาะแว้งกันญาติพี่น้องเราไปถอนประกันออกมาปุ๊บ นะครับเราก็ มีหมายจับเหมือนกันนะครับนะ ดังนั้นนะครับการประกันตัวเนี่ยนะครับ ก็คือการได้รับอิสรภาพชั่วคราวนั่นแหละครับนะ ถามว่าเขาประกันตัวออกมาทำไมนะครับบางคนประกันตัวออกมาเพื่อต่อสู้คดีนะครับนะการที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยมันต่อสู้คดีลำบากครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการหาหลักฐานการคุยกับพยานนะครับการนัดแนะกับพยานนะครับพูดคุยกันให้เข้าใจในรูปเรื่องราวของคดีเนี่ยมันทำได้ยากนะครับแต่ถ้าเราประกันตัวออกมาเนี่ยการที่จะต่อสู้คดีมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าการอยู่ในเรือนจำนะครับหรือบางคนเขารู้แหละว่าเขาผิดนะครับเขารับสารภาพด้วยซ้ำไปแต่ทำไมเขาถึงประกันตัวออกมา มันเป็นการซื้อเวลาครับบางคนประกันตัวออกมาเพื่ออะไรครับจัดแจงธุระส่วนตัวนะครับนะเคลียร์เรื่องหนี้สินเคลียร์เรื่องบริษัทนะครับนะจัดการนะธุระส่วนตัวให้เสร็จก่อนเข้าไปติดคุกนะครับนะ ทีนี้นะครับสำหรับการประกันตัวนะครับบางคนที่สู้คดีเนี่ยนะครับผมใช้คำนี้ดีกว่าบางคนที่สู้คดีนะครับนะ เวลาเราสู้คดีถ้าหากเราแพ้เนี่ยนะครับศาลจะตัดสินเรา เยอะกว่าการรับสารภาพนะครับเนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจนะครับสมมุติว่าเราสู้คดียาเสพติดอย่างเงี้ยนะครับศาลตัดสินมา10ปีนะถ้าเรารับสารภาพเนี่ยศาลตัดสินจำคุก10ปีรับสารภาพมันจะลดโทษกึ่งหนึ่งนะครับเหลือ5ปีนะครับแต่ถ้าเราสู้นะครับเราไม่รับสารภาพเนี่ยนะครับนะเราสู้จนศาล ชั้นต้นตัดสินนะจำคุก10ปีเราสู้ต่ออีกอุทธรณ์ตัดสินเราสู้ไปต่ออีกจนฎีกาตัดสินเนี่ยศาลตัดสินเนี่ยเขาจะอ่านคำพิพากษาประมาณว่านะครับนะจำเลยนะครับนะกระทำผิดจริงนะครับตาม นะครับหลักฐานนะครับ นะที่นำสืบในชั้นศาลนะครับนะ จำเลยไม่ได้รับสารภาพนะครับแต่จำนนต่อหลักฐานนะครับศาลจำคุก10ปีนะครับโดยไม่รอลงอาญาเขาไม่มีคำว่าลดโทษให้นะครับถ้าหากเราสู้คดีดังนั้นนะครับตัวเรานี่แหละย่อมรู้อยู่แก่ใจนะครับเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะครับว่าเราทำผิดจริงไม่ผิดจริงนะครับนะเราอย่าไปฟังคำทนายหรือว่าคำถามว่าฟังคำทนายได้ไหมได้นะครับแต่ถามว่า มันรู้อยู่แก่ใจอะนะครับนะ เวลาเราทำผิดเนี่ยหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วนะครับเขาถึงมีหมายจับมาหาเรา นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ทำผิด นะครับเราพอมีหลักฐานไปหักล้างสิ่งที่เขากล่าวหานะครับเราก็ต่อสู้ไปนะครับถามใจตัวเองว่าเราผิดไม่ผิดถ้าหากเราผิดให้เรายอมรับผิดนะครับมันจะง่ายกว่า นะครับนะ ได้รับการลดโทษกึ่งหนึ่งเลยนะครับนะแต่ถามว่าถ้าสู้แล้วมันชนะมันก็รอดอะ ชนะก็คือหลุดเลยไม่ต้องจำคุกเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มีขึ้นอยู่กับทนายนะครับว่า มันจะต่อสู้ได้ไหมนะครับในลักษณะทนายที่ดีเนี่ยเขาจะแนะนำเลยว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันต่อสู้ลำบากนะ การต่อสู้มันมีหลายรูปแบบนะครับไม่ใช่ว่าสู้ให้หลุดคดีอย่างเดียวนะครับบางคนสู้ให้ติดน้อยนะครับนะจากข้อหานะครับพยายามฆ่านะครับกลายเป็นข้อหาทะเลาะวิวาทนะครับนะกลายเป็นข้อหาบันดาลโทสะอย่างเงี้ยนะครับฆ่าโดยบันดาลโทสะแทนที่จะเป็นนะฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะ หรือว่า เป็นข้อหาที่มันรุนแรงก็ลดเป็นข้อหาเบาได้นะครับหากเรามีพยานหลักฐานมีการต่อสู้ที่ดีนะครับโทษมันก็จะลดมาเยอะนะครับอย่างเช่น ฆ่าคนโดยไตร่ตรองไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะครับแต่เราสู้จนกลายเป็นว่านะครับเราไม่ได้ไตร่ตรองนะครับมันเป็นเหตุซึ่งหน้านะครับมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเราบันดาลโทสะนะครับเราไม่ได้เตรียมการไปนะครับจากไตร่ตรองเนี่ย นะครับโทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะครับแต่ถ้าบันดาลโทสะเนี่ยโทษจำคุก 15-20 ปี ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยนะครับมีพยานหลักฐานเพียงพอไหมที่จะไปหักล้างคำกล่าวหานะครับของ ฝ่ายโจทก์นะครับดังนั้นนะครับการประกันตัวออกมามันมีหลายรูปแบบนะครับประกันตัวออกมาเพื่อตระเตรียมต่อสู้คดีเพื่อให้ตัวเองได้รับโทษน้อยไม่ใช่ว่าประกันตัวออกมาแล้วสู้อย่างเดียวนะครับบางคนเขาแค่ประกันตัวออกมาเพื่อซื้อเวลาจัดแจงนะครับเตรียมการที่จะเข้าไปอยู่ในเรือนจำอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ สู้ติดแน่แพ้ติดนานอะไรประมาณนี้นะครับตามคำนี้นะครับนี่ก็คือหลักการโดยทั่วไปของการประกันตัวนะครับนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหากอยากรู้เรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์นะครับมาได้นะครับนะหากผมรู้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ กำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากใจจริงช่อง Hello Test ครับผม